อ๋อโอเค สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ทางช่อง TH I Love นะครับ นะก็ผมได้เปลี่ยนโลโก้ช่อง แล้วก็ตั้งชื่อช่องใหม่นะครับผม แต่เป็นช่องเก่าผมเป็นช่อง นี่ครับผมเป็นโลโก้ช่องเก่า นะแล้วผมก็ เลยต้องเปลี่ยนนะครับ เราต้องเปลี่ยน เราจะเอา คลิปนี้ออกด้วยนะครับ มันเป็นการไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดเกมรัด บัณฑิตนะครับ ก็ ไม่มีคลิปลงนะครับ ผมก็ขออภัยที่หายไปนานด้วยนะครับ ผมกำลังจะหาเกมมาลงแน่นอนนะครับผมจะกลับมาทำ แน่นอนครับ ก็ ผมจะได้เปลี่ยน ชื่อแบบเนี้ยที่แบบมัน ชื่อที่มันขึ้นในคลิปพวกเนี้ยนะครับผมจะเข้าไปเปลี่ยนนิดนึง นะครับ ให้แบบมัน ดูดีขึ้นนะครับ ก็ ช่องผมก็จะพัฒนาขึ้นนะครับ ผมก็ ตอนนี้ผมก็จะเริ่มกลับมาลงคลิปแล้วนะครับ รอดูกันได้เลยนะครับผม โอเคก็สำหรับคลิปนี้ ถ้าใคร อยากสอบถามอะไรทำไมเปลี่ยนชื่อช่อง นะครับ ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับใต้ล่างคลิปนี้สำหรับคลิปนี้ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ